มาให้เกาหน่อยเหรอ มันหนีไปไหนอ่ะ หนีไปร่มๆเนี่ยเนาะ โอ้ ต้องมาซ่วงตัวซ่อนตัว ซ่อนตัว เดินหน้าหน่อยสิ เขาร้อนอ่ะตัวเองไม่ร้อนเขาร้อนอ่ะ ตัวเองอยู่ในร่มอ่ะให้เขาไม่อยู่กลางแดดอ่ะอะไรวะเนี่ย เขาร้อนอ่ะ ตัวเองไม่ร้อนอ่ะเขาร้อน <laughs> แม่งอ่ะ แกล้งกันปะเนี่ย แกล้งกันปะเนี่ยให้เขามาอยู่ตรงร้อนๆเนี่ย ส่วนตัวเองอยู่ร่มเนี่ย แม่จะไปแล้วไปกับแม่ไหมเอา นั่นต้นไม้ฉัน ต้นไม้ฉันไม่เหลือ ต้นไม้ฉันจะไม่เหลือเพราะเธอเนี่ยแหละเพราะเธอเนี่ยแหละมากัดเขาเพื่ออะไรอ่ะ มากัดเขาทำไมอ่ะ กัดเขาทำไมอ่ะกัดเขาทำไมอ่ะกัดเขาทำไมอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง มันทรมานไหมเนี่ยมันทรมานไหมเนี่ยจกพวงไม่แน่ เนี่ย กลับกับแม่ไป กลับกับแม่แล้วดิแม่รอละกลับไปดิ ไปลุกไม่ลุก ตอนนั้นไม่ให้จับเวลานี้ไม่อยากลุกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เหมียวคู่ฝุ่น ไม่เอานะไม่เลี้ยงนะเขาแค่เล่นเฉยๆเขาไม่เลี้ยงนะ เขาไม่เลี้ยงนะบอกไว้เลยเขาไม่เลี้ยง เขาไม่มีเวลาดูแลหรอก ย้ายไปบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีใครจะมาว่างดูแล เขาไม่เลี้ยง เขาแค่เล่นเล่นเฉยๆ หลับตาพริ้มเลย ให้ทาสเกาอยู่นั่นแหละ ไม่กลับบ้านแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องมาอ้อนเขานักนะ วันไหนเขาไม่ว่างเขาก็ไม่เล่นด้วยนะ รู้เปล่าเขาต้องทำงานหาเงินกิน ตัวเขาใหญ่เขาต้องหาเงินกินเยอะๆรู้ไหม กรงลกกรงเล็บเก็บบ้างก็ได้นะลูก โอ้โอ้โอ้จะกัดเขาเหรอ เอาไง จะกัดหรือเปล่าเนี่ย ถ้ากัดเขาจะไปแล้วเขาไม่ยุ่งกับเธอแล้ว ไอ้เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะใครมาวะ ใครมาวะ เมียชอบชาดินะ เอาตัวโยกเลยเนี่ย เอ้าไม่รู้เว้ย ชอบซะงั้น อะไร ตกใจหมดเลยใครว่ามา ใครว่ามา ตกใจ